โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Big Win Slot กันอีกครั้งหนึ่งนะ มาเราอยู่ในเกมนี้ Totem Wonder อะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมนะ เป็น เกมที่ค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะคุณผู้ชม โอเค วันนี้ผมเอาทุนมาไม่เยอะนะเอาทุนมาแค่ ห้าพัน นะคุณผู้ชม จะมาลองเล่นดูว่ามันจะได้ไหมทุนน้อยของเราโอเคครับ ไปรับชมพวกความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะคุณผู้ชม เกมนี้มันก็จะยากๆนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องมีวายซ้ายขวานะเราต้องการต้องเป็นตัวแพงเท่านั้นนะคุณผู้ชมมันถึงจะยอมจ่ายให้ แต่จ่ายก็ใช่ว่าการมีตัวคูณให้ว่ามันจะดีนะบางทีมันก็คูณหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมได้ทีก็คูณหนึ่งเงี้ยมันก็เนี่ยดูนะ ดูดูดูมันจะให้คูณอะไรมันมีหนึ่งถึงยี่สิบห้า โอเคผมได้คูณสองคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะยากๆนิดนึงนะ หนึ่งถึงยี่สิบห้าแต่ผมได้คูณสองอะ มันใช่เรื่องไหมอะ ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ โอเคเป็น Y ครับอุ้ยแล้วตัวนี้มันเป็นตัวถูกนะ จะได้ไหมอะ คูณยี่สิบห้าไปจบจบ เอาไปคูณสองละกันเวนเอ้ย อุ้ยเขา free game ดีนะไม่ใช่ free game future วายมาดีนะแต่ว่า มัน จากคูณสองไปคูณสามบันเทิง เคเป็นคูณห้าคุณผู้ชมเหมือนมันกวนตีนผมอะเอาจริงปะ แม่งก็ค่อยแบบขยับทีละหนึ่งทีละสองทีละสามกูถามจริงมึงจะโดดไปคูณยี่ห้าเลยไม่ได้เหรอวะเพื่อน อะไรของมึงเนี่ย แล้วกูบ่นกับมึงเนี่ยมึงฟังกูรู้เรื่องไหมเนี่ยถามจริง หัวขวดจริงๆ เฮ้ย ได้วายทางซ้ายคุณผู้ชม ก็ไม่ก็ไม่ได้มีอะไรดีเท่าไหร่นะได้วายทางซ้ายเนี่ยอ่ะตัวแพงด้วยตัวแพงด้วยอ่ะดูมันจะเหลี่ยมไหม มันจะเหลี่ยมไหม มันจะเหลี่ยมไหม เย็ดเป็ดมึงก็ยังเหลี่ยมเหมือนเดิม โอ้โห อะไรของมันวะคุณผู้ชม ผมไม่เข้าใจว่ะ จริงๆนะ กูเสียสติเลยมึงเห็นไหมเนี่ย ไม่ไหววะ โอ้ยกูจะปรับเป็นร้อยเพื่อน มาเข้าแบบนี้อีกแล้วอะ โอ้โห เฮ้ย มันจะได้ดีตามที่มันต้องตามที่ผมต้องการไหมผมผมถามเงี้ยเนี่ย อ่ะมีตัวแพงอยู่ตรงกลางนะคุณผู้ชมถึงมันจะเป็นตัวเดียวแต่มันมีสองรายการจ่ายนะ เบ็ดร้อยด้วยคูณยี่สิบห้าไปเถอะจบจบเพื่อน กูขอบ้างเหอะคูณยี่สิบห้าอ่ะเอาคูณสี่ไปละกัน โอ้โหแต่ละอย่าง ผมต้องทำยังไงกับมันวะคุณผู้ชม ผมต้องทำยังไงวะ โอ้ คูณยี่สิบห้า แต่เป็นตัวถูก ไม่ไหวกับมันจริงๆว่ะคุณผู้ชมเกมเนี้ย คือมันได้กำไรดีแหละแต่แบบ เฮ้ยตัวคูณมันกวนตีนอะ ทำเกมให้มันน่าเล่นหน่อยดิ pg เฮ้ย ทำเกมนี้มาแบบได้สถุนลุนชาติมากผมบอกเลยแต่อย่างน้อยอะผมก็กำไร สิบห้าเค อะด่าแม่งไปอย่างนั้นแหละ ก็ดูมันให้ตัวผมแต่ละอย่างเดี๋ยวคุณผู้ชมผมไม่ไหววะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละคุณผู้ชมหัวร้อนว่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ